สวัสดีจ้า แม่สินจ้า แม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่ สามสิบ เดือนกันยายนปี สองห้าหกสาม ราคาทองสปอตปรับตัวขึ้นสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ในช่วงเช้า ก่อนที่เกิดแรงเทขายออกมา เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่ลดลงจากระดับสูงสุดในรอบ สอง เดือน ในขณะที่การเคลื่อนไหวในทองคำไม่มากนัก เนื่องจากนักลงทุนจับตาการดีเบตครั้งแรกที่นายโจไบเดน จากพรรคเดโมแครตและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกัน จะเผชิญหน้ากันในเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ตามเวลาในประเทศไทย แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ โดยมีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ดอลลาร์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ เป็นแนวรับถัดไป นี่ก็จะเป็นบทวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากฮั่วเซ่งเฮงนะคะ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ สามสิบ เดือนกันยายนปี สองห้าหกสาม อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายนปี สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาทั้งหมด สาม ครั้ง ราคาครั้งที่ สาม เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ สามสิบ เดือนกันยายนปี สองห้าหกสาม ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายนปี สองห้าหกสาม ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ สามสิบ เดือนกันยายนปี สองห้าหกสาม แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ตลอดทั้งวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ราคาก็เป็นบวกไปที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ ราคาจะเป็นยังไงบ้าง แม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟัง ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ถ้าอยากจะสอบถามอะไรนะคะ หรืออยากจะพูดคุยทักทายหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ จะได้มาพูดคุยและก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะ แม่สินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไป ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ